อร์ไพรส์ครบรอบแต่งงานตึง
I love you.
สวัสดีครับ ตอนเช้ามีเซอร์ไพรส์เลยนั่นก็คือ นี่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 ดอกไม้ช่อใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันครบรอบแต่งงาน เมื่อเช้านี้ก็เลยมีน้องเขาส่งดอกไม้มาให้ทำให้อยากรู้ว่า เอ้ยธรรมเนียมวัฒนธรรม การมอบของขวัญของแต่ละประเทศ เขามีความแตกต่างกันยังไง อยากรู้มาดูกัน หนึ่ง จีน ธรรมเนียมการมอบของขวัญในอดีต อย่างเวลาเราไปเยี่ยมบ้านใคร เราก็ควรมีของขวัญอย่างช่อดอกไม้ กระเช้าผลไม้เพื่อฝากภรรยาของเจ้าของบ้าน ส่วนเรื่องจำนวน ชาวจีนถือเคล็ดว่าของดีมีเป็นคู่ แต่สำหรับชาวจีนกวางตุ้ง คู่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่สี่เพราะเลขสี่เสียงกับคำว่าตาย ส่วนสีชาวจีนก็เชื่อว่าสีแดงเป็นสีแห่งโชคลาภที่หลีกเลี่ยงนั่นก็คือน้ำเงินดำขาว นั่นหมายถึงความโศกเศร้าหม่นหมองรวมไปถึงความยากจนข้นแค้นอีกสองญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในด้านการผสมผสานของวัฒนธรรมยุคเก่าและยุคใหม่ อย่างเช่นในวันวาเลนไทน์หญิงสาวชาวญี่ปุ่นต้องเตรียมช็อกโกแลตถึงสองชนิดฮอนเมอิช็อกโกหรือช็อกโกแลตที่ใช้สำหรับแสดงความรักรูปแบบสวยงามราคาค่อนข้างสูง หรืออาจจะเป็นช็อกโกแลตที่สาวๆลงทุนทำเองใส่กล่องบรรจุรูปหัวใจ ส่วนช็อกโกแลตอีกชนิดหนึ่งอิฮาริช็อกโกจะนำไปมอบให้เจ้านาย เพื่อนผู้ชายที่สนิทหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนหนุ่มๆจะมอบช็อกโกแลตให้กับพวกเธอในวัน White Day ส่วนช็อกโกแลตที่จะได้รับก็จะเป็น White Chocolate เหมือนกันกับชื่อวันนั่นเอง สาม เกาหลีใต้ เวลาไปเยี่ยมญาติ ชาวเกาหลีมักจะนำของติดไม้ติดมือไปฝากผลไม้ ขนมเค้ก ช็อกโกแลต ดอกไม้ หรือกาแฟ และหลังจากที่ได้รับของไปแล้ว ตามธรรมเนียมผู้รับก็จะมอบคืนเช่นกัน ดังนั้นผู้ให้จึงต้องดูว่าของขวัญที่ให้ไปนั้นสมฐานะของผู้รับหรือเปล่า ถ้าหากของขวัญชิ้นนั้นมีราคาสูงจนผู้รับไม่สามารถซื้อของราคาใกล้เคียงมาแทนได้ จะเกิดการเสียหน้าขึ้นได้นะครับ สี่ ฝรั่งเศสของขวัญยอดนิยมเมื่อไปเยี่ยมบ้านชาวฝรั่งเศสได้แก่ ดอกไม้สวยๆ ช็อกโกแลตชีส ไวน์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเลือกของขวัญทั่วไปของคนฝรั่งเศสเน้นถูกใจผู้รับก็เป็นพอ แต่มีข้อควรระวังไม่ควรมอบดอกมัมหรือลิลลี่เป็นดอกไม้ที่ใช้ในงานศพเท่านั้น อีกดอกหนึ่งที่ไม่ควรนำไปมอบนั่นก็คือดอกคาร์เนชั่นสีแดง เพราะมันแสดงถึงความมุ่งร้ายนั่นเอง ห้า อังกฤษ ท้ายที่สุดชาวอังกฤษส่วนใหญ่รักการสังสรรค์เป็นชีวิตจิตใจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ ถ้าไปเยี่ยมบ้านของขวัญที่ควรนำติดไม้ติดมือไปอาจจะเป็นช็อกโกแลตสักกล่อง ไวน์สักขวด หรือดอกไม้ก็ได้ การมอบแชมเปญสำหรับการเฉลิมฉลองก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีในการสร้างความประทับใจ แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆนั้น ขึ้นอยู่กับรสนิยมของผู้รับ จึงไม่นิยมซื้อไปเป็นของขวัญ ได้รู้กันแล้วเนาะว่าแต่ละประเทศเขามีธรรมเนียมวัฒนธรรมการส่งของขวัญของแต่ละประเทศแตกต่างกันยังไง เอาเป็นว่าขอบคุณ Tiffany and Co นะครับผมที่ส่งดอกไม้สวยๆมาให้ เป็นหนึ่งในความรู้สึกดีๆ ที่ได้มาในตอนเช้าวันครบรอบแต่งงาน กี่ปีแล้วนะ จำไม่ได้ เอาเป็นว่านาน คลิปหน้าเราจะพาไปอยากรู้มาดูกันกับอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ